โอ้พ่อมึงตาย
ระเบิดเพราะอะไรวะ
โอบิน
ไปปิดเครื่องสามแล้วนะเดี๋ยวเครื่องสามเราไปเรียนแล้วไอ้เหี้ย เกมมันแขกเลยสัส
ถ้ามันแขกมันบอกซักแล้วไม่ต้องรีบ
ไม่กลัวมันไม่กลัวมัน
อ๋อมึงเลยซื้อเลย
เฮ้ย
อันแหละไอ้สัตว์
ว่าแล้ว
ไม่ถึง
มาไอ้ที่เมทดอกเดียว
ตามมึงดิ
ไอ้ไอ้นี้ก่อน นั่นแหละ
มีร้านขายของมีโกดังด้วยเหรอใช้ไม่ได้ใช่
อะไร
ไอ้ปราสาท
นั่นแหละรถเกาะไม่รอดหรอกชีวิตมึงอะ
ใช้ได้แต่ว่ามึงต้องตีเมืองก่อน
ชีวิตมาหมามึงอะไอ้เหี้ยใจหมาจริงไอ้บ้า
เออ
ไม่เอาไอ้เหี้ย
มึงเล่น ให้กูหน่อยดิ
วิ่งไป
บอกเองได้
กลายเป็นตัวทำเกมแล้วนะกู ทำเกมเสีย
อ่าแบบนี้ตัวกูเปิด หมดแล้วหมดท่าแล้ว โมโต้ใช่ไหม
โอ้เหี้ย
ตีโมโต้
กลับไปดูหนังนู่น
คืออมตะแล้วแสง แค่ร้อย แล้วได้ยิงไวๆอ่ะ
พากูไปแลก skill เลย
เป็ดอย่างเงินเดือนออกไปออกไปไป